สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หกพันหก ที ห้านะครับคันนี้ วิ่งคณากัน นี่ครับอยู่แถวบึงตะโกนนะครับหลังสหกรณ์เนี่ยหลังไอ้อะไรชุมนุมสหกรณ์นะครับ ที่เขารับซื้อข้าวนะครับ ก็วิ่งคณาได้ไปคันแล้วนะ โน่นคันยาวๆนะครับที่เห็น อันนี้ล้มใหม่นะครับขึ้นใหม่เลย ก็จะมีหลายอย่างนะครับวันนี้รออีกคันนึง รอสุดหล่อเราอีกคันนึงจะมาเปล่ายังไม่รู้เลย อ่าเดี๋ยวเราเราชมคันนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะเรามาดูฝีมือกันจะฉกาจจะกันขนาดไหน มาจากวังไสพูนแล้วโอ้โหมาสักไกลเลย แหม่ดอกยางยังใหม่กิ๊กอยู่เลย ดอกเลื่อมเลย ดูแล้วอ่าลักษณะดินนั้นค่อนข้างจะวิ่งง่ายนะครับ ดินนุ่มนะครับ ความยาวก็พอประมาณนะครับสักร้อยกว่าเมตร ไม่น่าเกินสองร้อยเมตรนะครับ อ่าดินนุ่มครับวิ่งง่าย ชั่วโมงละเจ็ดร้อยนะครับ เริ่ม ตั้งเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เออรู้สึกว่าเจ้านี้จะวิ่งไวนะเนี่ย ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ อ่าโชว์พลังให้คนแถวบึงตะโกนให้ดูหน่อย โอ้เสียงเพราะมากครับท่านผู้ชม ผาน ซี นะครับ ผาน เจ็ด ซี เอ็ม ที มาโบหอนเพราะมากครับ อ่ามาสักไกลเลยจากวังไทพูนอ้าวโชว์สเต็ปหน่อย ก็ห่างจากตัวเมืองพิจิตรไปนี่โอ้หลายกิโลเนี่ยสามสี่กิโลยังต่ำนะครับ โอ้ขึ้นรูปร่างใหญ่มากครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของก็ชอบใหญ่และชอบสูง ก็แล้วแต่ความชอบของเจ้าของนาแต่ละเจ้านะครับ ชักเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ จากการชักดินขึ้น สู่หัวคันนะครับ นี่ความสูงยังไม่พอนะครับ โอ้วิ่งมันมาก เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ โอ้ไวดีจัง อ่าความสูงยังไม่พอครับ อ่าตะเกียกตะกายหน่อยเอาความสูงให้ได้นะครับ ก็ใช้ใบหน้าเก็บรายละเอียดหัวคันนะครับ บริเวณที่ผ่านไปไม่ถึงนะครับ ต่อไปก็เหยียบหัวคันนะครับ อ่าตั้งลำให้ดี อ่ายังไงวางผานอีกความสูงไม่ได้ไง โอ้แต่ผมว่าความสูงนี่สูงเยอะเลยนะ ความสูงนี่เลยหัวเข่าผมแล้วนะครับ โอ้สูงมาก ก็ใช้บานาน่าเก็บรายละเอียดหัวคันอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่าวิ่งสาดดินเข้าหาหัวคันอีกเที่ยวหนึ่งนะ โอ้ไปแบบเอียงๆเลยนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ผมคิดว่าจะ วิ่งเหยียบมานะครับ ที่ไหนได้ ซักดินขึ้นสู่หัวคันอีกเที่ยวหนึ่งซ้ายขวาเลยไปมาไปมานะครับ นี่นะครับนี่นี่ก็ชักดินขึ้นอีกนะครับ เจอเจ้านี้ไปวิ่งคนาผมพากไปถูกเลย เอาตามที่เห็นพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม อ่าโชว์พลังดับ เป็นไงน้ำมันหมดเหรอ อีกสักครู่นะครับ สลักหลุด สลักแส้ล้างคาดหลุดนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็ระหว่างที่รอนะครับก็ ชมตัวรถไปพลางๆก่อน อ่าต่อนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อต่อต่อ นี่ความสูงยังไม่พอใจนะครับวิ่งอีกเที่ยวหนึ่ง อ่าจะมีการเอียงๆ เล็กน้อย โอ้วิ่งสวยมากนะครับ แล้วก็ดินสวยด้วยดินป่นสวยเลย ก็ทำให้วิ่งง่ายนะครับ ขออย่าให้ดินเหนียวอย่างเดียวนะครับวิ่งคนา อ่าเริ่มถอยเหยียบมาเที่ยวแรกนะครับท่านผู้ชม อ่าจะดูที่ว่าเขาจะเหยียบ คนายังไง จะเหมือนกันแต่ละเจ้าหรือเปล่า อ่าเหยียบกลับแล้วนะครับ โอ้แต่คนาค่อนข้างจะสูงเลยเขาวิ่ง ฝีมือครับฝีมือ ช่วงนี้ก็เป็นการไล่เหยียบคันอยู่นะครับ อ่าเหยียบไปเหยียบกลับนะครับ อ่าละเอียดดีซะด้วย สังเกตนะครับเขาจะเหยียบจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ บางเจ้าก็จะเหยียบจากนี่ครับจากพื้นล่างๆข้างล่างนี่นะครับ อ่าไปหาด้านบน ก็วางผานไม่แน่ใจนะว่าจะเก็บข้างคันหรือเปล่า อ่ะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าดูสิครับเมื่อกี้เขาถอยหลังไปนี่เขาจะถอยไปทำอะไร อ่า ติดตามกันนะครับ อ๋อเก็บ เก็บข้างคันนะครับ ก็วิ่งปาดแล้วนะครับ ให้รูปเป็นร่างคณาแล้วคือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แต่ยังอยู่ข้างขวามือเราอีกนะ เก็บข้างคันซ้ายมือเรานี่บางเจ้าก็ใช้ใบดันหน้านะครับบางเจ้าก็ใช้ผาน อ๋อปาดข้างคันอีกเที่ยวนะครับ เขากลัวมันจะเอียงหรือเปล่า อ่าเป็นการเหยียบ ด้านขวามือเรานะครับ เหยียบคันด้านขวามือเราเมื่อกี้ด้านซ้ายเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว นี่นะครับด้านซ้ายมือเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ ย่ำด้านขวาเสร็จก็จะปาดข้างคันนะครับ ก็เพื่อความแน่นของคันนานะครับก็เหยียบ ขากลับนะครับก็เหยียบมาเหยียบไปเหยียบมา จนถึงพื้นล่างด้านขวามือเรานะครับส่วนด้านซ้ายนี่เสร็จแล้วนะครับก็ทำเหมือนด้านซ้ายมือเราสักครู่นี้นะครับ ก็ยังเป็นการเหยียบด้านขวามือเราอยู่นะครับของคัน โอ้ละเอียดมากครับ คันนามนสวยดีจังเลย ก็ใช้ผานเก็บข้างคันอยู่นะครับ เกือบจะเสร็จแล้ว ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม วิ่งเก็บข้างคันซ้ายขวาก็เป็นอันจบสิ้นสำหรับคันนานี้ โอ้มนสวยมากละเอียดยิบเลย พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามสวัสดีครับ